กินข้าวไป
แก้วจ๋ากินข้าวกับหยัง
เออ
<chuckles>
น่ารักจัง
กินข้าวกับอะไร
บอกเลขบอกแน่ท้อ
บอกเลขบอกได้
มิแต่สิให้ยายบอกเพื่อนบอกเนี่ยเถาะข้านบอกว่าท่าน
หัวนะหัวกวน
ข้านบอกเพื่อนนะยายจอดูหลาย
อ้ามีแต่คนถามติมีแต่คนถาม
มีแต่คนถามเลข
ยายก็อยากถือเลขเนาะยายก็ขอมันจ้ะ ข้านให้หยังบบอกมา สิมายาม
ยายดีมากมีแต่แก้วจ๋าเอิ้นแก้วจ๋า
อิหยังก็งวดนี่บอกเลขบอกงวดนี่บอกว่าสิบอก
จัก
จัก
ถ้าเราตีไปเองบ่ความหมาย
บอกแน่บอกแน่
แก้วจ๋า
หัวขวนบัดนี้หัว <laughs>
อิหยังก็
อิหยังบ่บอกเลขอิหยังนี่ล่ะ
อิหยังอิหยังตัวใด
เว้าใหม่เว้าใหม่
เอาเบิ่งดูนายยายสิขายหน้าซื้อนี่
เลข
โอ้ยก็บ่
เลขออกตัวใดเกาะ
โอ๊ยถามแต่เลขออกตัวใดก่อน
ก็บ่จักแล้วสิมาถามยายแม่พุ่นน่ะหัวพร้อม
ปวดหัวกวน <laughs>
เลขออกตัวใด
ยายได้ถามนกแก้วยายได้ถามหนูนกแก้ว แล้วมาถามขึ้นไหมล่ะ บอกยายเนี่ย ยายสิซื้อ เอาหัวกันน่ะหัวกันน่ะ หัวกันน่ะคือเสียงคือกันแต่เฮาเสียงหัว
ฮะว่าซั่น
หัวหัวให้ฟังแน่
หา
อ้าว <laughs> เออ อิหยังเกาะบอกเลข
จัก จักแต่บอกเลย
ได้ยินแต่บอกเลข
หยังเกาะหยังเกาะว่าได้ยิน
เดี๋ยวก็หัวบัดนี้
ฮะ บอกเลขกับขั้นบอกว่าเดียว บอกเลขบอกเลขบ่ท่านโอ้มันก็บอกว่าได้ละเนาะยายบ่รู้จักโต
เออ เออ
ให้โตนตัวบอกยาย
ห่วย
ห่วย
ตัวใด
<chuckles>
นับเลขเบิ่งดูนับมาเบิ่งดู
นับเป็นบ่นับเลขหนึ่งถึงเก้าเป็นบ่
ไอ
ว่าน่ะ
ไอ
ก็เป็น <laughs>
โอ้ยเงือดหลายบาทเนี่ย
ไอ
ไอ
เว้าบ่ได้
เว้าบ่ได้หัว
ปวดนะหัว
อืม
เว้าบ่ได้ <laughs> ว่าซั่น
แน่
ฮะ โอ๊ยได้หลายความอยู่เดะแต่ว่า
คือหัว
เออ
มันสิค่อยเว้าเทื่อละหลาย
คือหัววะฮะ หัวคนยายบ่